ก็หลังจากตอนไปประมาณ 30 วันนะครับ จะเห็นรากชัดเจนครับเนี่ยรากเขาจะเกิดตั้งแต่ประมาณ 25 วันแล้วนะครับเนี่ย สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ตอนต้นมะละกอแขกนวลดำเนินนะครับ นี่ครับต้นนี้ติดลูกแล้ว พอดีเราปลูกไว้หลุมนี้นะครับ มันเป็นต้นกระเทย2ต้นนะครับ ผมก็เลยจะมาตอนอีกต้นหนึ่งออกนะครับ เพื่อจะนำไป ให้เขาเกิดกิ่งใหม่แล้วก็จะนำกิ่งนะครับ ไปเสียบยอดนะครับ ไอ้ต้นที่เราตอนออกแล้วตอมันก็จะให้เขาแตกออกอีกนะครับ แล้วก็เราก็จะมานำกิ่งเขาไปเสียบยอดนะครับ ดูกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เขาออก ติดลูกแล้วครับนั่นนะครับ มีลูกเล็กๆนะครับ อันนี้เราจะมาตอนกัน อันนี้ผมทำการผสมเกสรไว้นะครับพัดพันธุ์นะครับ มีลูกโตก็มีอันนี้มัน เป็นต้นกระเทยนะครับ แต่ลูกมันสั้นเพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไร อากาศมันเปลี่ยนนะครับ ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาตอนกันนะครับ อุปกรณ์นะครับก็มี ขุยมะพร้าวนะครับ อัดตุ้มนะครับ อันนี้ของผมมันจะเล็กหน่อยนะครับ จริงๆต้นใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องใช้ตุ่มถุงใหญ่กว่านี้นะครับ พอดีผมไม่ได้เตรียมมาครับใช้แค่นี้นะครับ แล้วก็คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์ แล้วก็เชือกนะครับ เชือกสำหรับมัดนะครับ แค่นี้ครับ อันนี้ก็ขุยมะพร้าวนี่ก็แช่น้ำ ทิ้งไว้ 2-3 คืนครับเปลี่ยนน้ำทุกวันเพื่อล้างสารแทนนินออกก่อนนะครับ ก็เหมือนกันตอนทั่วไปนะครับ อันนี้ผมก็จะมา ตัด กิ่งเขาออกนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการตอนนะครับ นี่จะตัดกิ่งออกนะครับ ถ้าจะตัดต้นออกนะครับ ให้มันแตกกิ่งใหม่ก็เสียดายนะครับ อะไรจะตอนเอานะครับ นี่ครับ มันมีลูก นี่ครับเดี๋ยวผมจะใช้มีดคัตเตอร์นะครับ ปาดตรงนี้เลยนะครับ ปาดใต้ตานะครับ ปาดอยู่ใต้ตานะครับขึ้นไปเลยนะครับ นี่ผมใช้คัตเตอร์นะครับอาจจะใช้มีดอย่างไรก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก ปาดขึ้นไปประมาณ1/3ของลำต้นนะครับ อันนี้ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้นะครับแล้วก็ ปาดเพิ่มไปอีกนะครับเพื่อให้ เนื้อ ไม้เขาออกไปนะครับ เพื่อเนื้อไม้ก็ออกเพื่อไม่ให้ พื้นหน้าเขาสัมผัส กับแผลของต้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หรือว่าใครไม่มั่นใจนะครับเราก็จะใช้ ไม้นะครับ เศษไม้นะมายัดเข้าไปนะครับ นี่นะครับ ยัดเข้าไปเลยนะครับ ยัดเข้าไปให้แผลมันอ้านะครับ ให้แผลมันอ้าเพื่อไม่ให้ หน้ามันไปสัมผัส เราเรียกว่าเนื้อเยื่อนะครับ พยายามอย่าเอามือไปโดนครับ อย่ามือไปโดนแผลนะครับที่เราปาด เข้าไปลึกๆเนี่ยนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ก็มาดูรอยแผลชัดๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ มันจะอ้าออกนะครับ มันจะไม่ชัดนะครับ เห็นไหมมันจะอ้าออกนะครับที่เราปาดไว้นะครับ เดี๋ยวรากก็จะเกิดมาใต้ตรงนี้ครับ เนี่ยใต้ตัวนี้ อันด้านใต้นะครับ เรามาหุ้ม ตุ้มกันตอนกันนะครับ ตุ้มตอนแล้วก็ปาดแผลนะครับ ครับ เอาน้ำพอชุ่มนะครับอย่าแฉะมากนะครับ นี่ครับน้ำกดนี่ครับได้นะครับ แล้วก็หุ้มเลยนะครับ ครับทำแผลออกอย่างนี้ครับจริงต้องใช้ถุงใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับ เราก็ดันขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อให้ขุยมะพร้าวนะครับ มันเข้าไปใน แผลครับจริงๆก็ให้มันหุ้มถุงนะครับ อันนี้ผม แค่ทำให้มันออกรากมา นิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูนะครับนี่ครับขุยมะพร้าวที่เรายัดเข้าไป จะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ แล้วจะทำให้มันเกิดรากนะครับ ครับแล้วก็รัดเลยนะครับ อันนี้แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับ จะรัดกี่รอบก็ได้นะครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็ทิ้งไว้25 ถึง 30 วันนะครับเราก็มาดูนะครับ เขาจะเริ่มเกิดรากนะครับ อยู่ที่ฤดูกาลนะครับถ้าฤดูร้อนฤดูหนาวนี่อาจจะเกิดรากช้าหน่อยฤดูฝนอาจจะเกิดรากเร็วช่วงนี้ผมตอน ต้นฤดู ร้อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่าเขาจะเกิดรากกี่วันนะครับ ครับเดี๋ยววันนี้มาดู ตุ้มตอนมะละกอที่เราทำการตอนมานะครับ ตอนนี้ที่ผมมาถ่ายนี่ ก็หลังจากตอนไปประมาณ30วันนะครับ จะเห็นรากชัดเจนครับเนี่ยรากเขาจะเกิดตั้งแต่ประมาณ25วันแล้วนะครับเนี่ย แต่ผมเพิ่งได้มาถ่ายให้ดูนะครับ ครับรากเริ่มเกิดแล้วนะครับ เราจะเอาเท่านี้ก็ได้นะครับเนี่ย ประมาณนี้รากยังไม่เยอะมาก เรา1 เดือนเนี่ยครับเราก็สามารถตัดไปปลูกได้นะครับ อันนี้ผมตอนหน้าร้อนนะครับมันก็จะออก น้อยหน่อยแต่รออีกหน่อยมันก็จะออกเยอะนะครับ แต่รากมะละกอจริงๆไม่ต้องรอให้เยอะมากมันก็นำไปชำได้นะครับพอชำปุ๊บมันจะแตกรากออกเร็วมากนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่พอใจรากเราก็ ปล่อยทิ้งไว้นะครับจนเขาจะเยอะนะครับจนเขาออกรากเยอะค่อยตัดก็ได้นะครับ ก็สรุปก็คือ ประมาณ 25 วันนะครับ เริ่มออกรากนะครับ กิ่งตอนมะละกอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนตุ้มตอนของผมนี่ผมจะรอไว้อีกแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้ผมยังไม่ว่างนะครับ ผมก็ รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ คอยดูรากมันด้วยนะครับ ว่ามันเขาจะออกมาเยอะแค่ไหนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่ารากมะละกอนี่พอเราไปชำปุ๊บมันจะแตกออกมาเร็วมากนะครับ ออกมาเยอะมาก รากจะมีแค่นี้ก็ตามนะครับ แต่เขาจะขยายเร็วนะครับ ครับ เดี๋ยวมา คอยดูนะครับ ตอนที่เราตัดไปชำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากงวดที่แล้วผมมาดูนะครับ ตอนอายุประมาณ1 เดือนนะครับ นี่คือรากเขานะครับ วันนี้นะครับผมมาดูอีกอายุ 35 วันนะครับ นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาตัดไปชำแล้วนะครับนี่ครับ รากก็โตขึ้นนะครับ แล้วก็มีรากเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่เดี๋ยวผมจะตัดไปชำแล้วนะครับ มาตัดกันเลยนะครับ มาตัดกันเลยนะครับ อันนี้จะไปทั้งลูกเลยนะครับ เนี่ยตัดใต้ ตุ่มลงมาเลยนะครับ นี่ใช้เลื่อยตัดเหล็กตัดนะครับ ก็ตัดใบเขาออกนะครับ ออกเลยนะครับ ไม่เหลือทุกยอดนะครับ ส่วน ต้นตอนะครับ เราก็จะให้เขาแตก ยอดออกมาใหม่นะครับ แล้วเราก็จะเอายอดเขาไป ไว้เสียบนะครับ เอาไปชำกันเลยครับ นะครับ เราก็จะมาชำกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะใช้กระถางไซส์ อะไร น่าจะเป็น8นะครับ8หรือ6ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ให้มันลง ตุ้ม ตอนได้นะครับ กระถางก็เอาฟางหรืออะไร รองไว้นะครับเพราะเขาเป็นรูนะครับ ดินนี่ก็ใช้ดินปลูกทั่วไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวไอ้ลูกนี้ ลูกใต้ข้างใต้นี่นะครับ ผมจะเอาออกนะครับ เพราะว่ามันติดอันนี้เกินไปนะครับ ติดตุ้มตอนเกินไปนะครับเอาออกเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ลองจะไว้ดูนะครับ แกะถุงออกเลยนะครับ ระวังนะครับอย่าให้รากเขาขาดนะครับ แต่ขาดก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันรากมะละกอมันเกิดได้เร็วนะครับ นี่นะครับ นี่ครับรากนะครับ แล้วเราก็ลงไปวัดดูครับนี่ครับ จะใส่ดินลงไปอีกหน่อยครับ อันนี้ของผมเป็น ดินปลูก1ส่วนนะครับ แล้วก็แกบ ดินร่วน1ส่วนนะครับ แกบ2ส่วนนะครับ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักนะครับ อีก1ส่วนนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับ ตุ้มตอนก็ไม่ต้องลงเยอะนะครับ ให้เท่ากับ ต่ำกว่า ปากกระถางลงไปนิดนึงครับนี่นะครับแล้วก็ ทำการเติมไปเลยนะครับ ครับนี่ก็เสร็จนะครับใครจะปักไม้ไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ปักนะครับ นี่นะครับเราก็ นำนะครับไว้ในที่ร่มลำไรนะครับ ประมาณ สัก1 อาทิตย์ขึ้นไปนะครับ สังเกตดูรากนะครับ ถ้ารากเขา เราเห็นรากเขาทะลุก้นก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับ หรือว่า แล้วก็ต้องรดน้ำนะครับ ประมาณวันละครั้งนะครับ ดูความแห้งของดินนะครับ หรือว่าใครจะเอาไปอบในถุงนะครับ เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ผมมีถุงที่อบแล้วนะครับ นี่นะครับถุงนี้นะผมทำการ อบไปแล้วนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการเปิดเลยนะครับ มียอด พุ่งแล้วยอดสวยแล้ว อันนี้กิ่งสั้นนะครับ ก็จะเข้าได้ง่าย เดี๋ยวมาดูรากนะครับ นี่นะครับ รากทะลุแล้วนะครับ เราก็นำไปปลูกได้นะครับ ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ รากก็จะเต็มกระถางนะครับ ครับ วันนี้ครบ 1 อาทิตย์นะครับ หลังจากที่เราชำไว้แล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะมีรากหรือเปล่านะครับ ดูยอดก่อนครับ นี่ครับ ยอดเขาสวยแล้วนะครับ ยอดเริ่มพุ่งนะครับ เขียวสดแล้วนะครับ เรามาดูรากนะครับ นะครับ จับมือเยอะแล้วครับ นี่ครับ รากขาวๆ เห็นไหมครับ นี่ รากเริ่มมาแล้วครับ แต่ยังไม่เต็มก้นครับ 1 อาทิตย์นะครับ อย่างนี้ใครจะเอาไปปลูกก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนผมนะครับ จะรอให้รากเขาเต็มตรงก้นกระถางเลยนะครับ เราถึงจะไปปลูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จก็ประมาณสัก น่าจะไม่เกิน 2 อาทิตย์นะครับ รากก็น่าจะเต็มนะครับ มาดูต้นเล็กนะครับ เนี่ยราก นี่ครับ รากมีเยอะ อันนี้คือไปปลูกได้นะครับ รากเขาเยอะแล้ว ปลูกได้เลยนะครับ นี่หลายเส้นแล้วนะครับ ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนลูกเขาก็เริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ นะครับ